ได้บ่ได้บ่ได้เยอะบ่ ไส้เดือนไหม ไหน
ไป นี่ นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ โอ้โห พอมา
พอพอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบัง มันเจอเราได้ใส่เดือนอย่าเหยียบ
เจอแล้วโอ้เจอแล้วไส้เดือนจะเหยียบ
เอาละเอาเลยเอาเอากี่อัน โอ้โหเยอะ
อันตัวเดียวว่ามันขาดมันหน่อยพูด
โอ้โหตัวใหญ่เหมือนกัน
เดี๋ยวคือหางกันแท้
โอ้โห ตัวหักครึ่งขี้เลย อ้าวโอ้มาออกแน่
แกะ แกะออกมา
เอาเดี๋ยวขุดไม้ขุดไม้เอา
นี่นี่เดี๋ยว เอาออกเลยเหรอ
นี่นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เยอะเยอะ
ทางนี้เร็ว
นี่เด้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  เด้นี่แหละ
ของเยอะ
นี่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 
โอ้โห
พี่เอามาเก็บทั้งคุณเด้อดูคุณเหมือนกัน
ใหญ่ หาดิ
อืม เท่านี้คือไร พี่นะที่พี่ยอมบอกมาขุดให้
นี่ พวกท่านนี่นี่ยังบ่หมดเลย
อ๋อยาวอยู่เลย
อยากจับ
แล้วช่วยเลยเสร็จเลย
โอ้ โอ้โห
โอ้โหน้อง
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องหักครึ่งกัน
อ้าวพี่เอาตัวนี้ก็ได้
เด็กๆจับไส้เดือนครับได้เยอะแล้ว
นี่ ใส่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  อ่ะ
เยอะเยอะเยอะ
ภูมิยาวกว่าไฟ มันก็เลยบานฟิลิโออะ ที่ไปเคี้ยวพาวมันไป
ได้หลายแล้วบอกได้เยอะยัง
เยอะแล้ว
มึงต้นนี้นี่โคตรยาวจริง
ไหนไหน
อือฮะนี่เหรอ
ยาวจริงมึงมึงมึง
หลายมาเบิ่ง อืมยาว นี่พี่ดังมาเบิ่ง
ก็ต้องหาใส่เดือน
เอาตั้งขุดขุดไปขุดให้น้องเร็ว
ป่ะ
อือฮะ
นี่ทางนี้นี่
แถวแถวทางนี้นี่มีหลาย
เนาะหลาย
เลย
คุณเร็วๆหน่อยดูจะได้เห็นหลายๆ เขาไปได้คุณมึงหินสีนั้นเขาคุณมึง
อ่าเด็กๆขุดไส้เดือนครับวันนี้ ใกล้จะได้ไปใส่แล้ว ได้ครบแล้วครับได้เยอะแล้วไส้เดือน เดี๋ยว เราออกไปเลยลุยกันเลยครับ
เดี๋ยว
ต้องเอาตัวนี้ใส่
พอมาถึงไอเด็กๆก็ไม่รีรอเลยครับผม ปักเบ็ดใส่เหยื่อไส้เดือนของเราครับผม
ใส่ไหนใส่ไหน
ใส่ไส้เดือนน้องน้องโอมไม่รู้จะใส่เป็นกับเขาไหมครับนี่จับไส้เดือนใส่เลยครับน้องโอม
มาตั้งใจนี้ แทงเลยนะพ่อน้อง
ใส่ใส่ครับครับครับ ดูน้องโอมน้องโอมครับน้องโอมใส่ไส้เดือนไหนไหนไหนใส่ดู เฮ้ยน้องโอมใส่ไส้เดือน น้องโอมน้องโอมปักไส้เดือนเอ้ย
แทงเลยวะโอม
แทงเลยวะโอมา เด็กๆไม่รีรอครับใส่เหยื่อไส้เดือน เป็นอาหารอร่อยชาติของปลาเลยครับ
ของโอมเสร็จแล้ว อือหือ
ดูครับไส้เดือน
ลงเลยเด้อ
ออกก่อนมันของกัน
เอาโยนเลยโยนเลย
อ่ะ
โยนเลยโยนเลยนะ โอ้โหขุดนัก จุ่มไอ้ยนักจุ่ม
อุ้มอุ้มยนแต่สายไปไหมยนแต่เชือก
โยนแต่สายโยนแต่เชือกไป
อ้าตกหลับ
น้องโอมจะโยนปลาครับวันนี้เห็นว่าปลาช่อนเยอะกับปลากดครับ
ออกเด้ออ้อมออก
ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้ กูบอกไป อ๋อสายมันขาดเดี๋ยว
น้องโอมน้องโอมเมื่อไหร่จะโยนเบ็ดแล้วลูก
น้องใส่นะ
ตกเบ็ดแข่งกันครับผม
พี่ตั้งใส่ที่แน่พี่ตั้ง
พี่ตั้งใส่เหยื่อให้น้องด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาวางไว้นั่นก่อนวางไว้นั่นก่อนเออ
งานที่น้องมันฆ่าไป มันไม่ได้ใส่โดน
ปลาใหญ่ครับปลาตัวใหญ่เรามาดูกันว่าลุ้นกันว่าจะได้ปลาไหม
มันเป็นเอียงของมัน
มึงก็ที่ใส่เงี้ยให้ออกโอ้
น้องโอมยังหมกหมกมุ่นกับการใส่เหยื่ออยู่ครับ
ติด ติดกันนะพี่ดังเอาออกให้ก่อน
หนึ่ง
โอ้มันติดนะ
โอ้ยมีแต่มืออาชีพเลยครับนี่พากันมาใส่ปลา
ติดโอ้
ไม่รู้ใครจะได้ตัวใหญ่ครับนี่
แล้วใครจะได้
ตัวใหญ่ตัวน้อยไม่รู้ใครจะได้เนาะ โอมหรือเปล่าโอมจะได้ไหม โอมจะได้ไหม
แน่นอน
ตัวไม่จริงตัวไม่จริง
โอมจะได้ไหม
ตัวไม่จริง
ไม่แน่ใจ
พี่ออมจะได้ไหมพี่ออม
ได้แน่
ฮะพี่ออมจะได้ไหมนี่
ได้แน่ ไม่
พี่โอมเหรอพี่โอมจะได้บ่
อืมให้พี่โยนไป
อ่าพี่ตั้งพี่ตั้งจะรับหน้าที่โยนเบ็ดให้น้องโอม
เอาเงินให้แน่พี่ดังเอา
กับน้องออม
เลี้ยงใส่ใส่
สามเสือสามพี่น้อง เรามาดูกันว่าจะได้ปลาตัวใหญ่ไหมครับเป็นห้วยเก่า น้ำ
เฮ้ยเฮ้ย
รอดูกันครับ
ต้องไปเอาหนีวะ
ได้ไม่ได้เรามาลุ้นกัน เอาโยนลงไปโยนลงไป
พอเห็นป้ามันทางไหนทันทีหลาเป็นว่า
ได้ไม่ได้เรามาลุ้นกันครับ
ปัดเลยนะ
ยกอมขึ้น ยกขึ้นยกขึ้น
พี่ดังมันคือบ่เห็น
ยกขึ้นสูงๆเลยไหม
พี่ดังคือบ่เห็นมีพอโตเลย
เอา
เอาปลามันจะบอกอยู่บ่
มันต้องรอมันต้องรอ
โอ้โหเบ็ดเยอะครับเบ็ดเยอะ
ปัดลงเลย
หันเขาหันบิดอมไปทางคุณ
อ้าวเอา อ้าวพี่โอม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 เอาเบ็ดวางไว้ก่อนก็ได้วางไว้ก่อน รอลุ้นรอลุ้นรอลุ้น
อ่าพี่ดัง
ใครจะโดนใครจะโดน รู้สึกว่าเอาครับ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 โอ้โห
ดึงดึงดึง
ดิดแล้วครับ พี่ออมได้ก่อนน้องออมยังไม่ถูกเลยครับ ไหนพี่ออมพี่ออมพี่ออมได้ปลาดุก
เวลา
พี่ตั้งพี่ตั้ง พี่ตั้งเอ้ยจับจับเยอะ จับจับ
โง่ใครทำดอก
จับจับจับ
บ่ บ่
พี่ออมโอ้พี่ออมพี่ตั้งพี่ตั้งปลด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 จับ
ทะลุเลยวะ
ไม่ไหนเลยเว้ย
พี่ตั้งปลดมาใส่เลย
นึกไง ไปป้า
โอ้ยปลาช่อนตัวปลาแกเลย
ป้าน่าจะได้วะ
เร็ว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 ออม พี่ออมพี่ออมเร็ว
ต้องน้ำที่ไหนมันพี่ดัง
เร็ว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  โอ
พี่ตาเอา
้ พี่ตั้งปลดให้น้อง
แล้ว
ว่าว่า ว่าได้
โอ้อะไรตัวใหญ่แท้
ว่าได้ว่าแมน
โอ้ได้ตัวปลาดุกตัวบักใหญ่เลย
ยังเอาออกในยาจะมียังไง
เอาตั้งตั้งพี่ตั้งพี่ตั้งออกให้น้องน้องออมหน่อยเร็ว
อืมพี่กายจับอยู่
เออ
บอกกายจับมัน
เอาเดี๋ยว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 ปิดพักก่อนเอาออกให้น้องออมก่อน
ว่าต้องมึงนี้ดีกว่า
ผ่านไปยี่สิบนาทีของพี่โอมครับของพี่โอมโดนแล้วครับของพี่โอมของพี่โอมพี่โอมพี่โอมถูกแล้วทำไมไม่ยกล่ะลูก พี่โอมพี่โอม เฮ้ย
น้ำแก้ว
ปลาใหญ่กว่าตัวคนครับปลาใหญ่กว่าตัวคนเอ้ยปลาใหญ่กว่าตัวคน ของพี่โอมโดนแล้วนะ
เรื่องไหนสิครับ
ไหนไหนตัวปลาไหนไหน โอ้ยช่อนไอช่อนไอช่อนใหญ่ ไอช่อนใหญ่ไอช่อนใหญ่เออ เอายกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นยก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  เอาเอ็มยกช่วยยกช่วยยกช่วย ไอ้ลูก
ต้องเดียว
เอ้ ย เอ้ย
เฮ้ยไอ้เรื่องสีเนี้ย
เอ้ยใส่เดือนจะหกใส่เดือนจะหก เออ
เดี๋ยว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 ได้ปะ
เอ้ยพี่โอมได้ปลา
ป้าของนะ
พี่โอมไปกดหัวหน่อยหน่อยพี่โอม
ไงก็พี่ตังเยีย
พี่โอมพี่โอมไปกดหัวปลาไว้แล้วไปกดหัวปลาไว้
บกะ
ไปกดไว้ไปกดไว้เร็วเร็ว
มันมาตอนดอก
เร็วเร็วเร็ว
บกะพี่ตังเลย
อุ้มเนี่ย
เร็ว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 
บกะ
โอ้ยได้ปลา เอ๊ะ ได้ปลาช่อนตัวไงแล้วครับ
ป้ากินป่า
ดูครับสังเกตไส้เดือนครับผม
ใคร
โอ้ยไส้เดือน พี่โอมโอ้ยปลาใหญ่กว่าตัวคนเอ้ย
เอาใส่เดือใส่กับป่า
โอ้ยปลากินไส้เดือนเฮ้ยช่อนไอช่อนไอช่อน พี่โอมนี่
ได้เยอะเลย
หมานเลยพี่โอมได้ต้มเลย ครับครับครับ ค่ำแล้วครับจะค่ำแล้วรอบนี้ใครจะโดนนะครับ เฮ้ยพี่ตั้งพี่ตั้งโดนบ่
เจอเจอเจอ
พี่ตั้งพี่ตั้งโดนนะ ไหนไหนไหน
โดด
เอาดึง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  โอ้โหโอ้โหพี่ตั้งพี่ตั้งพี่ตั้งเสร็จโทไอ สปินเบ็ดครับสวิงเบ็ดครับผม
โอ้ได้
โอ้พี่ตั้งได้ปลาดุกพี่ตั้งได้ปลาดุก
โอ้โหโอ้ยังบ่ได้
ของพี่ออมพี่ออมได้ไหมพี่ออมยกดูพี่ออม ของพี่ออมเบ็ดเกี้ยวแล้วโอ้ยประมาณ ครับสามสี่สามสี่ตัวแล้วครับผม ขึ้นเลยครับขึ้นเลย โอ้ ของพี่ออมไม่ได้
ตั้งมาจากไหนวะ
เฮ้ย ได้แล้วครับปลาดุก โอ้โห ครับครับ
เอาไหนเปล่าสิกิน
จับปลาก่อนจับปลา ค่ำมาก็เงียบเลยนะครับค่ำมาก็เงียบเลยพี่ดูพี่โอมครับลีลาพี่โอมครับ
ผมดูไปทางคุณว่ามัน
ดูลีลาพี่โอมครับพี่โอม รู้สึกไม่ได้แล้ว ดูลีลาพี่โอมกับพี่ตั้งครับผมโอ้ดูฝีมือปลาของพี่โอมปลาช่อนปลาช่อนตัวไหนโอมได้ตัวนี้บ่ โอ้ได้ปลาดุกด้วยตัวหนึ่ง ได้ปลาครับ
เป็นไงก็
พี่ออมพี่ออมพี่ออมมาปลดเบ็ดเบ็ดปลดได้ยัง
ไอเบ็ดออก
พี่ออมเบ็ดหลุด พี่โอมกับพี่ตั้งครับผม โอ้ยค่ำแล้วมั้งว่ากลับบ้านดีกว่ามั้ง ดูดูดูสิบนาทีผ่านไป สิบนาทีผ่านไปดูพี่โอม เพราะว่ามันหมดแล้วมั้งตัวใหญ่ๆนี่ หมดแล้วแหละ เอาโยนไปเรื่อยๆโยนไปเรื่อยๆเผื่อได้อีกเผื่อได้ไอช่อนอีก โอ้ยวันนี้หมันครับแค่สามสี่ตัวนี้ก็เกือบสองโลแล้วครับ ดูพี่โอมครับดูพี่โอม พี่โอมครับพี่โอม ยกโป้หน่อยครับ ยกโป้หน่อยครับพี่โอม